สวัสดีค่ะสุวรรณราค่ะจากลพบุรีค่ะ ประทับใจทริปนี้มากค่ะ สนุก แล้วก็ มีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม ที่น่ารักมากค่ะ เกมก็สนุกอาหารอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อวันนี้ป้าหน่อยได้มาทริปที่กาญจนบุรีลงเรือสนุกมาก เพื่อนก็เยอะด้วย ได้ความรู้อีกต่างหาก แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะช้างนะคะ โอเค บ๊ายบาย
มาล่องแพการสนุกมากเลยค่ะ งวดหน้าเราต้องมาใหม่นะคะ ทั้งอิ่ม บุญ อิ่มใจ แล้วก็เจอเพื่อนๆใหม่ๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะมาล่องแพรอบนี้นะคะ พาทีมงานมาก็ มารอบนี้รวมกันทั้งทริปเลยก็เกือบ 60 นะคะ รวมโค้ชด้วยก็ถือว่าเป็นคอร์สเป็นงานเป็นแคมป์ที่สุดยอดมากล่องแพ 13-14 กันยานะคะ รอบนี้ถือว่าคนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มาเที่ยวด้วยกันเยอะก็ได้ทั้งความสุขสนุกแล้วก็ได้ความเป็นทีมนะคะ รอบหน้าก็อยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้รู้จัก Lion Mall นะคะ ให้เข้ามา แล้วเราก็จะมีทริปเที่ยวสนุกๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอกันค่ะ